สิได้กินง่ายบ่ล่ะข้าว
กินเดี๋ยวนี้แหละ อันตอบคอมเมนต์มื้อเดียว
กินบ่ได้จากเด้อนี่ ว่าตั้งแต่นั้นอยู่หั่น สิกินข้าวก็เล่นแต่โทรศัพท์แม่ใหญ่อันนี้ แล้วสิกินข้าวหรือบ่กินข้าว
ตำบักถั่วใส่บักพริกหน่วยหนึ่ง
เว้ย ใส่พริกหน่วย
เมื่อวานนี่ซื้อปลาพายมา 3 กำ ส่ำนี่ล่ะ 20 บาท
เอ้า แพงปานนั้นติ
เออ ปกติเขาขายกำละ 10 บาท อันนี้มันแก้ว เอามาแต่วัด
โอ้
โอ้ หมดไหม หมด หมด หมด
เอานึกว่ามันสิบ่นั่นปานนี้
ข้อยมัก
คนหมด ข้อยก็กินอยู่ โอ้ย
โอ้ย เขาก็มีแต่หมดพี่น้องบ้านเมืองเอ้ย นี่แหละ ขอเขามาแต่วัดได้ปั้นเดียวนี่ล่ะ
เอ้า เขาเจ้าเอาไปใส่เบิดเขาหลาย
ๆ เอาไปเกลี่ยปลา
โอ้ย เอามาเกลี่ยคนมันสิไคกว่าเนาะ
เขาก็งามแม่เอาไปเกลี่ยปลา
<laughs> ข้อยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ต้มได้กินข้าวเจ้าสองคาบแล้วมื้อนี้ มื้อเช้ากินข้าวต้ม
เจ้าก็มีอยู่ไว้แต่ต้มกินมื้อแลง
ข้าวเจ้าก็มี ยามแลงข้อยสิต้มข้าวเจ้ากินละ น้ำซุปข้อยก็เอามาจากวัดแซ่บๆ แล้วก็สิต้มแล้วก็เอาข้าวใส่
มื้อเช้าเจ้าไปวัดกกสะท้อนแม่นบ่
อาหารหลาย
เอ้า เจ้าชินทางแล้วบ่ มันบ่ไกลบ่
โอ้ย ข้อยชินคือหยังนี่
บัดนี้อันเพิ่นก็ชินหน้าเจ้าพร้อมแม่นบ่
ชินเบิดซุคน อันชินข่อยไปเบิดซุคน ข่อยก็ไปชินเขาเจ้า เขาเจ้าก็ชินข่อยคือกัน
ตะกี้ข่อยเคยไปเฮ็ดโรงทานนั่น มันฝนตกเนาะ ฝนตกที่ข่อยเฮ็ดไปขายหม้อบักใหญ่ๆ บัดข่อยเลยไปตลาดบ่ได้ ข่อยก็เลยเอาไปไว้หม่องที่เขาใส่บาตรแหม หม่องเพิ่นใส่บาตรแหม ข่อยก็เลยใส่บาตรตักใส่หลายๆ เพิ่นก็เลยว่าผู้ใดอยากได้มาตักเอา ตักเอา ตักเอา ตักเอาเลย ทีแรกเขาก็เจียงอยู่ดอกแบบว่าบ่เคยมีคนไปเฮ็ดโรงทานมื้อวันธรรมดาแหม ข่อยไปตลาดบ่ได้ ข่อยเลยเอาไปเฮ็ดโรงทานมื้อวันธรรมดา มันฝนตก
เรากินมาจากวัด เรากินเจ้าของเฮ็ดเองไง
นี่เฮ็ดเอง
ซิมแหน่เด้อ
บ่ปรุงเด้อ บ่ปรุงเลยเด้
บ่ปรุงเลยมันแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินเลย บ่ปรุงเลย
มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาซดต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ ว่าเจ้าของอันกินแล้วโตแข็ง ว่าไข่บ่กิน โอ้ ไก่บ่กิน แต่ว่ากินไข่
โอ้ย กินไข่มันบ่เป็นหยังดอก กินข้าวนำกัน ซิมเบิ่งนำเพิ่น
ตำบักถั่ว
เจ้าของกันกินข้าวเจ้าแล้วมื้อนี้เบิดมื้อแล้ว มื้อนี้เป็นไทย บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว เลยกินแต่ข้าวเจ้ามื้อนี้
อีก 15 มื้อก็ฮอดสารทลาว อีก 15 มื้อก็ฮอดสารทไทย อีก 15 มื้อก็ออกพรรษา คือเร็วแท้
ข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยเว้ามื้อเช้า ข้อยเว้าอยู่
มันก็เข้าพรรษาแหม เคิ่งแล้ว
เอ้า อีหยัง ข้อยเลยว่าจั่งซี้ อันอีก 15 มื้อเขา อันเข้าสากติ แม่นว่าซั่น เอ้า มันก็ใกล้สิอันนั้นแล้วตอนนี้แม่นบ่
มื้อนี้บุญข้าวประดับดิน
เออ ก็นอกก็อีก 15 มื้อก็เป็นอัน
สารทลาว
เออ สารทลาว
อีก 15 มื้อก็สารทไทย
อีก 15 นึงก็เป็นสิออกพรรษาติ โอ้ แป๊บเดียว
อีก 15 มื้อออกพรรษา
เออ คราวเดียวเนาะ ออกพรรษา
มันเร็วแท้ ก็ย้อนแม่นเนาะ หัวงอกแล้วแหม
เออ จบแล้ว แม่นอยู่
3 นาที
จบแล้ว